ที่จังหวัดน่านค่ะ จังหวัดน่านนำหัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ร่วมพิธีสุมาคารวะ สรงน้ำขอพรเจ้าคณะจังหวัดน่าน และคณะพระเถระชั้นผู้ใหญ่เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ที่วัดมิ่งเมืองอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธีพร้อมด้วยนางเหมือนใจวงใหญ่นายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดน่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ ภาคเอกชน และประชาชนชาวน่าน ร่วมพิธีสรงน้ำสุมาคารวะ พระราชศาสนาภิบาล เจ้าคณะจังหวัดน่าน พระสุนทรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัด พระราชนันทวชระบัณฑิต รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน พระวชิราภินันท์ เจ้าคณะอำเภอบ้านหลวง และพระครูสิรินันทวิทย์ เจ้าคณะอำเภอเมืองน่าน เพื่อแสดงความเคารพและขอพรเนื่องในโอกาสเทศกาลสงกรานต์
พระราชศาสนาภิบาลเจ้าคณะจังหวัดน่านนำคณะสงฆ์กล่าวอนุโมทนาให้คติเตือนใจในการใช้ชีวิต ประพฤติชอบอยู่ในศีลธรรม และมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อ เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ อันจะทำให้เกิดความสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะ